แม่แม่กล้วยเนี่ยกินได้ไหม
โอ้ย
อะไร
ค่อยไปกดเจ้าเริ่มใหม่เลย โอ้ยต่อเป็นไหมเนาะ
ได้สักนาทีวัน
ได้ย่าที่เก่งต่อเป็น
ต่อเป็นหรือเปล่า
ตอบเป็นอยู่
ป๊าด เออเขาต่อเป็นได้อยู่
เอาออกมาตะคีบมันเนี่ย
ฮะ เอาออกอะเนาะ
คีบมาออกหมด
เอาออกเลย ถ้าไม่ออกเจ้าก็เอาไว้กิน เอาไปแอนกินนี่ แอนกินบ่ขี้ปลาเลยแอน
อ่า
เออเอามามาเอาไว้นี่
อ๋อจะอบกล้วยกินเหรอ วันนั้นอบ
ทางไปหมู่บ้าน
อร่อย
ครับ ไปทั่วเพราะเป็นงานราชการเขา ไปได้หมด
ทางไปบ้าน ไปลงตัว เพราะแต่รถมันมีกลิ่นไหมอ่ะ ที่บ้านเยอะมันนอน ไปนอนในกองเสื้อก็เยอะ
สวัสดีค่ะ
เคย
สวัสดีค่ะ
หายไปสองชุดแล้ว
สวัสดีค่ะคุณไทยสวัสดีค่ะคุณชมพู่สวัสดีค่ะ
แอนแอนเอาอันนั้นมาก่อน
ตัว
ความสิ
ตัวหนึ่งอ่ะ ตกแล้วก็หายไปกลางทาง
ว่าอะไรอ่ะ
ลุง ทานก่อนรอใช่ไหม
ใช่ นั่งมา ปิดเลยปิดคลิปเลยผมได้ อะไรนะครับ
มาเจ้าเลยเจ้าหกจำเจ้าเมื่อคืนนี่นะ กองยูซิโร่ ไปอ่านท่าคลิปไหม
แกงคั่ว ใส่ใส่ถุงทอง
แล้วป่านี่นะละทอดหรือว่าละต้ม
ทีนี้ไอ้ส่วนเนี้ยไอ้ส่วนนี้เอาพุงมันออกแล้วก็แค่เก็บเอ็ดดีๆแล้วก็ตะกี้ยังทอด
อืม
ส่วนตัวลูกเต๋าเนี่ย เจ้าก็หั่นก็หั่นหมู แล้วเขาทอดเขาเอามาวางเฉยๆปลา
เขาเคยได้กินอยู่อยู่ร้านอาหารเนาะ
เออทำแบบลูกเต๋า
ส้มตำมีเห็ดถั่ว
นี่ยังนี่มองไม่เห็นเลย
แต่ว่า
ทำแบบลูกเต๋า ใช่แล้วทอดเฉยๆทอดแล้วก็มาวาง ทอดเสร็จแล้วเอาปลานี่วางแล้วก็ลูกเต๋ามาวางไว้นี่เฉยโรยแล้วก็ใส่ซอสเออ
น้ำน้ำพริกนั่นเด้สบาน ทำพริกราดอ่ะ
ใช่ใส่น้ำซอสมัน
จะทำเป็นอยู่บ่ไปบ้าน
อ๋อเอาแต่เนื้อมัน
ถามคุณถามคุณ
แล้วก็ทอด
ถามคุณนั่นดิ
แล้วก็ราด
ลูกพี่ว่าทำยังไง
แต่เสือบอกว่าเสือทำเป็นทุกอย่างนะ
เออเป็นเออเอาสูตรเสือก็ได้
เพราะว่าเสือค่อยเคยอยู่ร้านอาหารมาก่อน
นี่อย่างนี้
ให้เสือทำ
อันนี้เจ้าก็ทอด
อืมเขาเป็นเชฟมาก่อนหรือเปล่า
พอทอดเสร็จปุ๊บ พอทอดเสร็จปุ๊บเจ้าก็เอา เนื้อปลาลูกเต๋าลงมาโรยปลานี่ก็อยู่ในถาดแบบนี้ ใช่ป่ะพอทอดเสร็จแล้วแล้ว จะเอาเนื้อพุงมาก่อน
ลุงช่างมีสูตรลุงช่างมีสูตรให้แม่ครัวทำวันนี้
ไม่รู้ทำไม่รู้
น่ามีคนหาวอยู่ตรงนี้
นอนไม่หลับ
เขาเรียกว่าทำ
แปลกที่
ดัดแปลงเมนูเรากินใหม่ๆเราเคยต้มต้มยำต้มอะไรแล้วก็ทำเมนูทอด
อืม
อันนี้แหละเมนูที่ค่อยชอบ
เออกินข้าวได้แล้ว
แน่ ตอนที่เจ้ากิน
เมนูเมนูนี่แหละค่อยชอบว่าอะไรกันนะ
โอ้ได้ให้เจ้ากินตลอดแล้วสนะจะเมนูที่เจ้าชอบ
อืมถ้าเป็นปลาย่ากินได้ตลอด
แต่หัวปลานี่ยกให้ย่าชิ
อืมกินปลา
<laughs> เจ้ากินหัวปลา
กินหัวปลา
ก็ประมาณนี้แล้วนี่
อืมลุงช่างแต่งตัวหล่อสอนสูตร
มันจะเป็นลูกเต๋าอะไรก็ได้
อืม
สอนสูตรสว
เอาลองลองลองทำดู
อืม
เอาที่ไปปลามีสามสี่ตัวสี่ตัวใช่ไหม
อืม
ลองทำดูสักตัวนึงก่อนไหม
อืม
ฮะ
ลองทำดู
ลองทำจากถ้วยก่อน
ไม่ ไม่ต้องทำทั้งตัวเราทำให้หมดเลยทำให้หมดเลย
โอ้รู้รู้สึกว่าครัวโล่งขึ้นนะเนี่ย
อืมเมื่อวาน
เออโล่งขึ้นเยอะเลยไปสิเลอะหมดนี่
ตากันจัดเมื่อวาน
อ๋อนี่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 ย้ายมาตรงนี้แล้วเอฟ
ตากันจัดเมื่อวาน
ซี เออโล่งขึ้นเยอะ <coughs>
หมดแล้ว
อันนี้ขวดนะคุณก็
เจน้ำ
ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เอาขวดมาไว้ตรงตะกร้านะเอเดนก็เดี๋ยวก็จะเก็บไปใส่ที่ถุงนะคะ
ก็ไม่ได้ว่างเราจะเตรียม ก็นั่งรอ
โอ้ต้องไปเอารถมาขนในนี้แหละเต็มแล้วอันนี้ ตอนนี้ก็ญาติก็กำลังจะทำนะ
ทำวันนี้เลยเหรอเช้านี้เลยเหรอ
เย็นเย็นเย็นตอนเย็นให้
ข้าวมีแล้ว
ตอนเย็น
ทนายทาน
เมนูเย็นบ่
แต่ว่าอันนั้นแต่ว่าเฮาเอ็กโคไว้โลดแล้ว
เออ
พวกเจ้าอยากทำกินบ้างกัน ก็ลองดูก่อน
ทำนิดหน่อยทำ
ไม่เป็นไรแล้ว
นะ
นิดหน่อยพอเออ
เอาห้าตู้เย็นไว้แล้วก็ตอนแรก
เออนั่นน่ะแซะเอาเนื้ออย่างนั้นเออ
มันจะเด็ดคุณเอากี้สวัสดีจ้า
ป้าที่บ้านก็มีต้มแล้วเราก็กินได้แล้ว
นั่นแหละ แซะลงไปเออ
ต้มอย่างเนาะ
เห็นงานก่อน
ต้มอ่า
ป้าแต่บ้านต้มอะไรเนาะเดี๋ยวไปแอบดูดู
ต้มยำ ต้ม
ไม่ต้องเอาสุกก็ได้เออมันวาง
ซี่โครง
ใครเกิด
มันได้มาก
อ๋อโอ้ต้มยำซี่โครงหมูเสร็จแล้ว
เราว่า เราว่าย่าทำสวนกับเราใครเกิดก่อน
เบื่อแม่ไปเลยวะ
<laughs>
ใครเกิดก่อน แกนเอ้ย
เอ็ม
ใครเกิดก่อนระวังเท้ากับกัน
ป่า
ป๋าเกิดเดือนที่แล้วดิ
อืม
ไว้อีกหน่อยพระเจ้าจะ ต้องทำเมนูอาหารไว้ นั่นนะเวลา เอฟ ซี มาเขาสั่งมาล่วงหน้า
เออวันนั้นอ่ะก็ถามมันนี่มีไหมไอ้นี่มีไหมเออลุงยืนงงเลยยุงเอ้ย
ถ้าถ้าเขาจะเดินทางมาเราเราจะมีเมนูเวลาพวกเราทำไลฟ์สดทำคลิปทำอะไรก็บอกเออมาที่นี่มีเมนูตัวนี้ได้ทานนะแต่ต้องสั่งล่วงหน้าเลยก็ว่าไป
เออเออวันหลัง
อืม
ล่วงหน้าเราเนาะ
จะไล่สดแบบนั้น
ใช่ เอฟ ซี จะเดินทางมาพรุ่งนี้อย่างเงี้ยวันเนี้ยโทรมาสั่งได้เลยค่ะเบอร์นั้นเบอร์นี้ก็ว่าไป
อืมราดหน้าสิบจาน
เราได้เตรียมวัตถุดิบไว้รอ
ใช่อ่าก๋วยเตี๋ยวสิบถ้วย
อ่ามาทานอาหารที่นี่ได้เลย
อ่าผัดซีอิ๊วสามจาน
ไม่ต้องไปทานข้างนอกระวัง
โอ้ยนั่นล่ะ
อืม
ยานี่หมักปลามันเฮาเฮา
จับดีๆ จับดีๆอย่าให้ปลาอย่าให้ปลามันดิ้น พอแล้วมันได้หนังมาแล้วนะมันเป็นหนัง
ถ้าถ้ามันดิ้นก็งึดมหัศจรรย์
เขาจะแซะเอาแค่ตรงนี้แหละเขาแซะตรง
วันนี้วันดีครับ สาธุ
ปลาตัวกิโลมาแซะเขาจะเอาแซะแต่เนื้อมันมา
ทุกทุกคนเด้อจ้าคุณพี่พี่บอกกี้ขอบคุณค่ะ
ค่อยว่ามันเนื้อมันจะน้อยอยู่ป่า
หน่อยแล้วจะแห้งแล้วเห็นมันนะ
ต้มยำมาแล้ว
นี่แล้วจำอยู่เนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอไปยังพอไปยังพอไปยัง
อืม
อ้าว เดี๋ยวจะไปใส่ต่างหากเนาะ
สวยเลยตักข้าวสวยเลยนี่นะแอดมินนะ
เออเอาไปล้าง ล้างมาให้สะอาดเลยมันจะได้ไม่คาว
เอาแอดมินแอนนะ
เดี๋ยวนะเฮ็ดทางยาวกว่าที่ละฉีกยาว
ว่าจะไป กับลุงช่างเนาะ
เอ็นนี้บอก
บอ
ไอ้ข้างยาวนี่ก็นั่นนี้
นั่นแหละ แมนครับผมไปตามเนื้อเนื้อปลาให้มันขาดหนังให้มันขาดอ่า
รอ รอกินพร้อมกัน
อ๋อเรากินพร้อมกัน
อ่า
แต่เขาก็อยากให้กินก่อน
แบบนี้แหละอันนี้ก็หั่น
เขาอยากให้กินก่อน
ต้องแบบนี้ก็ได้ตรงได้เฉียงได้แล้วแต่เจ้า
สรุปสรุปปลา
นะเอฟ
ถนัด
ซี เนี่ยตู้เล็กนะตู้เย็นเล็กก็นำมาใส่
ตัดให้มันขาดเออ
นะของกินนะ เอฟ ซี นะ
เวลาทอดปลาเขา
ตู้เล็กนะ จากเพราะว่าไม่ได้ใช้ตู้ใหญ่
พอลงน้ำมันเสร็จเขาเกลือลงนิดนึง
มันติดกระทะ
การติดก้นกระทะใช่ไหมลงนิดเดียว
อื ม
ปลานี่มันก็จะ เหลืองฟูขึ้นมาให้มันน่ากิน
ลุง ทอดไม่ต้องคลุกแป้งคลุกอะไรทอดเปล่าๆนี่เลยใช่ไหม
เหรอจริงบ่ลุง
น่าจะที่เขาทำน่าจะไม่ใส่นะเพราะตอนเราชิมมันไม่มีอะไร
เหรอ
ถาม
คลุกแป้ง
ก็ต้องคลุกแป้ง
มาบ่ได้ใส่ดอก
แป้งฟูเปล่า
เขาเขาแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นหรือเปล่าลุงนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
คลุกแป้งฟู เออใช่ จริง
แล้วมันจะมันจะฟู
เอ็กคือไก่นะบอ
เออข่อยข่อยก็ว่าอย่างนั้นนะ
ใช่
แป้งทอดกรอบนะบอ
แมน
ใช่
แบบไม่ต้องผสมน้ำ
โรยโรยโรยก่อน
โรยนะ
มีป่ะแป้งทอดกรอบ
โรยในตัวปลานะโรยโรย
มี
ไม่ต้องคลุกสิมันจะโรยยังไง
อะไรจะคลุก
อันนี้กับเนื้อโอ้ยอย่าบอกนะคนในอาหารจีนี่
ไม่โรยบนตัวปลานะคลุกคลุกอ้าวมันก็ทอดปลาเจมันก็ทอดเหมือนกันนะลุงเอ้ย
เขาก็ต้องคลุกกันเนาะ
เออ
ไม่คลุกมันจะไปเข้าเนื้อปลาไง
มันคลุกมันติดแป้งไป มันติดแป้งไปลุง
ลูบออกมันก็เหลือนิดเดียวกับตัวปลานิดเดียว
แป้งทอดกรอบ
เอาเลย
ไม่ต้องใส่แป้งน้ำมันเดือดเอาเกลือรองกระทะ
อืม อืม
มันก็เค็มเลยพี่จิโก
อ๋อ <laughs>
อืม
นี่ไงแป้ง
อืม
แป้งทอดกรอบมีเป็น
วันนี้ขอให้มีโชคใหญ่
เออ
ถุง
เด้อพี่รัฐสวัสดีจ้ะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
เออนั่นแหละไปไปไปโรย
ไปเลย
ค่อยเอาปลาลง
โรยเลย
ไม่เอาไว้ช่วงเย็น
ปลาจะได้ไม่ติด
อ๋อช่วงเย็น
บอกมืดหน่อยออกมาทำหน่อยปลานี่
ไม่ต้องบอกมันหรอกมันยังไม่ตื่น
<laughs> ยังไม่ตื่น
พี่โกตื่นแล้วบอก
อ้าวสรุปแล้วมีต้มเหรอทอดอย่างเดียววะ
ทอดยังเดียว
ไม่ได้ทอดทอดเย็นมื้อเย็น
ทอดเย็นแต่ว่าทำอันนี้ไว้เฉยๆ
อืม
ไปทานได้เลย ทอดไข่ไหม
อืม
บอกเมนูไว้ว่าทำ
อ่ะเดี๋ยวต้มนะเดี๋ยวปลาที่บ้านต้มมันหิวข้าว
เขาจะเขาจะกิน
อ้าว
เมนู
ต้มอยู่บ่
ไม่ได้เปิดกินน้ำ
อันนี้เมนูนี้ตอนเย็นนะ
ฮะ แต่แอนจะทำต้มก็ต้มให้แอนกินตัวนึง
ไม่ใช่ตอนเช้าเนี่ย
ไม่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 
นี่มันมี มันมีอยู่สี่ตัวปลาน่ะ
ถ้ากินพร้อมเดียวกันมันมือมืออื่นเมื่อไรมันก็มากินข้าวน้ำเย็น
ไปเมื่อมื่น
ค่อย
ไปเมื่อมื่น
ค่อยแล้วเราก็มือ
โอเคโอเค